รู้ตัวคนร้ายคดีน้องชมพู่พบหลักฐานสำคัญเตรียมสรุปสำนวนส่งขอหมายจับจากกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบชาวหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่หายตัวไปจากบ้านและพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักกว่า2 กิโลเมตรเหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ซึ่งพลตำรวจสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.เปิดเผยว่ามีคำตอบในเรื่องนี้แน่นอนนั้นวันที่ 29 พฤษภาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดในคดีเสียชีวิตของน้องชมพู่หลังพบหลักฐานที่จุดพบศพกางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวน3เส้นและที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้ว่าเป็นใครรวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่น3เส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด8รายที่ได้เข้ารับเครื่องจับเท็จคือพ่อแม่ของน้องชมพู่ลุงพลป้าแตนครูพระครูบารัตน์พระบุญมาเจ๊บุญมาและพ่อแบมโดยหลักฐานที่จุดพบศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาว่าใครคือคนร้ายเพราะการขอศาลหมายจับคนร้ายในครั้งนี้ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของ DNA ที่พบบริเวณจุดพบศพทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนคาดว่าจะส่งสำนวนให้เสร็จเร็วๆนี้